Historia que hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วย วัยรุ่นชุดขาว ศึกเอลกลาซิโกศึกที่มีมนต์ขลัง และนี่เป็นแมตช์หยุดโลกสำหรับโลกฟุตบอลอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะยุคไหนๆ ก็ยังมีเสน่ห์และความน่าดูอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ในล่าสุดนี้ครับ เริ่มจะเห็นได้ว่าทางบาร์เซโลนาขึ้นมาเหลื่อมๆเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อย จากใน 3 แมตช์ล่าสุดครับ เป็นทางบาร์เซโลนาที่เอาชนะเรอัลมาดริดได้ทั้งหมดเลย เริ่มตั้งแต่นัดชิงสเปนิชซูเปอร์คัพหรือซูเปโกปาดิเอสปัญญาบาร์เซโลนาก็ชนะเรอัลมาดริดไปในสกอร์ 3-1 ต่อมาในถ้วยโคปาเดเลเลกแรกที่บ้านเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาก็เอาชนะไปได้ในสกอร์ 0-1 จนมาถึงแมตช์ล่าสุดในลาลีกาสเปน บาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดก็ชนะเรอัลมาดริดได้อีก 2-1 ทำให้ 3 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันทางบาร์เซโลนา win rate 100% หรือชนะรวดนั่นเองนะครับ มาถึงณวันนี้จากบาร์เซโลนาที่เคยมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องการเงิน เรื่องของผู้จัดการหรือนักเตะที่ไม่ลงตัวอะไรหลาย ๆ อย่าง อยู่ถึงปี 2 ปี ตั้งแต่เมสซี่ไม่อยู่ต่างๆ นานา จนมาถึงวันนี้ครับ ที่ชาบี้เฮอร์นันเดสเข้ามาคุมทางบาร์เซโลนาและปรับปรุงจนระดับของทีมบาร์เซโลนากลับมาอยู่ที่เดิม หรือจะเกินเรอัลมาดริดไปแล้วหรือเปล่าด้วยซ้ำไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเรอัลมาดริดจะอยู่กับที่รอเขาไล่ขึ้นมา หรือแซงไปทำไมกันทำไมทางเรอัลมาดริดถึงไม่พัฒนาทีมตัวเองก่อนที่เขาจะไล่ขึ้นมา จนณวันนี้ครับปฏิเสธกันไม่ได้จริงๆว่าบาร์เซโลนาเหลื่อมๆเรอัลมาดริดเวลาเจอกันไปแล้ว แต่ในฐานะแฟนเรอัลมาดริดคนหนึ่งครับ ผมก็อยากจะมาวิเคราะห์ และก็อยากแสดงความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับเหตุผลที่เรอัลมาดริดเนี่ยต้องแพ้บาร์เซโลนาถึง 3 นัดติดกันเลยในช่วงนี้สำหรับตัวผมนะครับมี 3 เหตุผลครับ เหตุผลที่ 1 เป็นเรื่องการจัดตัวของผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดหรือโค้ชนั่นก็คือคาร์โล อันเชลอตติครับมั่นใจในชุดนักเตะเดิมๆเน้นตัวเก๋าตัวประสบการณ์อยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าอาจจะไม่ควรแล้วเพราะทางบาร์เซโลนาเองก็เจอเรอัลมาดริดค่อนข้างบ่อย การที่เจอทีมชุดเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอาจจะทำให้เขาจับทางเราได้ โดยเฉพาะชาบี้เฮอร์นันเดสครับที่เป็นผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาถึงขั้นเคยอยู่ในทีมบาร์เซโลนาขณะที่เตะกับนักเตะบางคนของเรอัลมาดริดในชุดนี้เลย นอกจากแผนที่พอจะคาดเดาได้แล้ว ฝีเท้าทางชาบี้เฮอร์นันเดสก็ยังรู้จักเป็นอย่างดี นั่นแหละครับเป็นจุดหนึ่งที่ผมเองแฟนมาดริดคนหนึ่งคิดว่า คาร์โล อันเชลอตติควรที่จะใช้เด็กใหม่ๆ พลังวัยรุ่นเพื่อเข้ามาสร้างความแตกต่างไม่ให้ทางชาบี เฮร์นันเดสจับทางได้นะครับ
เหตุผลที่สอง
ตัวนักเตะชุดนี้เหมือนมีเส้นบางๆ ระหว่างนักเตะตัวเก่าที่มีอายุเยอะๆไปเลย ยกตัวอย่างเช่นโมดริชหรือคาริมเบนเซม่าและคนอื่นๆอีกมากมายที่อายุ 30 กว่าๆกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนาโชหรือโทนี่โครสอะไรก็แล้วแต่ และนำมาผสมผสานกับดาวรุ่งเลือดใหม่ของทางเรอัลมาดริดทำให้วันไหนที่มันลงตัว มันก็ดูเป็นส่วนผสมที่เข้ากันซะเหลือเกิน ระหว่างนักเตะอายุเยอะกับอายุน้อย แต่วันไหนที่โดนจับแยกสัดแยกส่วนออกจากกัน นักเตะอายุมากก็จะมีการบ่นรุ่นน้อง หรือว่าอาจจะทำตัวเก๋าไปบ้าง ส่วนนักเตะอายุน้อยบางทีก็หัวร้อนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ เมื่อโดนจับแยกออกมา ก็จะเริ่มรู้สึกได้ว่ามันขาดความลงตัวในนักเตะชุดนั้นๆไปมากจริงๆ และข้อที่ 3 นะครับ เป็นเรื่องของ passion เราปฏิเสธกันไม่ได้จริงๆนะครับว่า passion ของทางบาร์เซโลนาในการที่อยากจะกลับมาเป็นแชมป์ลาลิกาสเปนมีสูงและความปรารถนานั้นค่อนข้างแรงกล้าเลยทีเดียว ดูจากการเล่นของเจ้าหนูกาบี้ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งคน จะเห็นได้เลยว่าความกระหายความทุ่มเทในความต้องการที่จะถือถ้วยแชมป์ลาลิก้าในปีนี้นั้น เขาทำได้ทุกอย่างครับ เพื่อที่จะสยบเรอัลมาดริดให้อยู่หมัด รวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆของบาร์เซโลนาก็แสดงออกมาในทิศทางเดียวกัน ว่าพวกเขาต้องการจะกลับมาแสดงให้เห็นว่าเขาคือทีมที่เหมาะสมกับถ้วยลาลิก้านี้ ต่างกับทางทีมเรอัลมาดริดครับ เวลาเตะในลาลิก้าจะมีความตื่นตัวช้า passion นักเตะหลายๆคนที่อายุเยอะๆแล้ว ก็ดูจะไม่ได้กระหายขนาดนั้น ถ้าเทียบกับทางนักเตะบาร์เซโลนาอาจจะหลงเหลือแค่เพียงนักเตะเด็กๆ ที่มีความพยายามความทุ่มเทที่จะคว้าถ้วยลาลิก้าในฤดูกาลนี้ทำให้ถ้าเทียบสัดส่วนกันเนี่ยนักเตะในทีมบาร์เซโลนาคงมี passion สัก 11 คนหรือ 15 คน เพราะรวมตัวสำรองข้างสนามด้วย แต่ของทางเรอัลมาดริดเนี่ยเอาแค่ใน 11 คนตัวจริง passion ที่อยากได้ถ้วยลาลิก้าถ้วยนี้จริงๆ ไม่รู้ครับว่าจะถึง 5 คนหรือเปล่า นั่นแหละครับก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ผมคิดว่าน่าจะเชื่อมโยงไปถึงการพ่ายแพ้ให้บาร์เซโลนาใน 3 นัดหลังติด เป็นช่วงที่ยากจริงๆสำหรับเรอัลมาดริดเวลาเจอกับบาร์เซโลนาเจอทีมในยุโรปเนี่ยก็ยังสู้ได้สูสีมี passion เหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ที่เจอบาร์เซโลนาดูจะเป็นงานหินที่สุดสำหรับมาดริดในฤดูกาลนี้จริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามีเหตุผลไหนอีกหรือเปล่า ที่ทำให้เรอัลมาดริดพ่ายบาร์เซโลนาติดกันถึง 3 แมตช์ไม่ว่าจะสนามไหน สนามบ้านเขาสนามตัวเองหรือสนามกลางก็แพ้หมด ถ้าเพื่อนๆมีเหตุผลไหนเพิ่มเติม ฝากมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ